ทำไมถึงแต่งเป็นตัวนี้อะ
เกรียนดีครับ
นามิ
เยี่ยมไปเลย ครับผม
<laughs> โอ้คนนี้น่ารักที่สุด ชอบค่ะ
เราชอบวีทูเบอร์
ชุดมันโดนอยู่ <laughs> ชุดพอก่อนพัง
อ๋อ
โอ้เหตุผล create ที่สุด
สวัสดีครับพวกเรา
สวัสดีค่ะ
Hobby Gang
วันนี้เรามาทำอะไรที่นี่ฮะ
เรามาดูโคลเท
คลอสเหรอ
สำหรับพี่เมงก็มาส่องหญิงนะคะ ง่ายๆ
เปิดหูเปิดตาบ้างนะฮะนี่อยากจะเข้าไปดูว่าวันนี้จะมีสาวๆแต่งโดเรมอนหรือเปล่า
อ๋อ
แต่ผมอยากดูปิกาจู
ผมว่าจะมี ผมเปิดให้ดูเลยแค่
จริงๆอ่ะบอกไว้ก่อนว่าเป็นคนไม่ค่อยแบบว่ารู้เรื่องอนิเมะเลยก็เลยแบบมาศึกษาว่าเวลามีงานอย่างเงี้ยเขาทำอะไรกันบ้าง
ก่อนที่จะมางานเนี้ยพี่เม้งโทรหาผมแล้วบอกว่าเฮ้ยมึงเดี๋ยวมาดูงานคอสเพลย์กันไปดูว่ามีนกขุนทองหรือเปล่าเจ้าขุนทอง
คุณทอง
ไม่แต่จริงจริงใจจริงอ่ะผมอยากดูขอนลอยผมดูทุกเช้าก่อนไปโรงเรียน
แล้ว อ๋อ
เหมือนเราไม่เคยมานะเราก็อยากจะมาดูว่าเอ๊ะวัยรุ่นสมัยนี้เขาทำอะไรกันเขาลงทุนอ่ะแล้วเขาตั้งใจในการทำมากที่จะเหมือนตัวที่เขาชอบอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่พี่เม้งอย่างเงี้ยเขาเหมือนอะไรอ่ะ
ขงเบ้ง
ของเบ้ง
พัดเลยของเบ้ง
เดี๋ยวลองคอมเมนต์มาทายดูนะคะว่าเพลงงานต่อไปเราจะแต่งเป็นอะไรกันหรือว่าใครอยากให้ใครแต่งเป็นอะไรลองคอมเมนต์มาได้นะคะข้างล่างนะ
ใช่ครับคอมเมนต์เนี่ยตัวดีเลยเนี่ย
พี่ตูนต้องเป็นกับป่าแน่นอนไม่ก็ขุนช้างผมบอกเลย
โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูในงานกันว่าจะสนุกแค่ไหนนะครับผม
เย่
ไปกันครับผม
ไปเจอกัน
มีเดดพูลด้วยข้างหน้าอู้
เฮ้ยเดดพูล
เท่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 ขอโทษนะคะขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะมาจากรายการ Hobby Gang ค่ะ ทำไมถึงแต่งเป็นตัวนี้อะ
เกรียนดีครับ
แล้วเราเป็นอย่างเดดพูลหรือเปล่า
หนักกว่าครับ
หนักกว่าดู
แสดงว่ามางานแบบนี้บ่อยแน่เลยครับ
ครั้งที่สามครับ
ครั้งที่3นะแต่คอสแต่ละงานไม่เหมือนกันเลย
แล้ว
เหมือนเดิมทุกครั้ง
เหมือนเดิม
ใครที่มางานคอสเพลย์เจอคนนี้จำไว้เลยมีเขาคนเดียวนะขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
มากครับ
นามินามินามิ
นามินามิ นามิวันพีชนะ
สวยมากเยี่ยมไปเลย
ไอดอลนะวงไอดอลไอดอลโอไอดอล เราหาเหยื่อต่อไปดีกว่า
เดี๋ยวหนูคอยฉุดเขามาให้แล้วกัน
เฮ้ยบนสติ้นเหรอ
ขอโทษนะคะขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะสัมภาษณ์สองคนเลยก็ได้ค่ะมาค่ะ ม้วนม้วนเก็บรายละเอียด detail มาจากเรื่องอะไรคะ
มันเป็นเกมชนิดหนึ่งชื่อเกม
เฮ้ยไม่ใคร
Devil May Cry ครับผม
ดันเต้ดันเต้
ดันเต้จาก Devil
อันนี้ดันอะไรอันนี้ดันอะไร
ดันให้สุด
เอ้ย
ทำไมถึงแต่งเป็นตัวนี้คะทำไมถึงชอบหรืออะไร
สีแดงเนี่ยเป็นสีที่แบบว่านำโชคสำหรับผม
นี่เราแอบโรแมนติกเนี่ยพกดอกกุหลาบไปด้วยเอาไว้ทำอะไรคะ
ออกมาให้คุณ
โอ้
ดันเต้เขาเป็นคนอย่างนี้จริงๆนะ
อ๋อ
ดันเต้เป็นคนที่เท่มากแบบว่าเขามีอะไรบางอย่างที่แบบเขาหล่อฮะเขาหล่อแล้วเขาก็
แล้วเราหล่อเหมือนเขาไหม ได้อยู่เดี๋ยวลองสัมภาษณ์คนนี้บ้างค่ะ
ต้องมีเสียงร้องประจำตัวนะครับ
เย้บาดาบาดู
ทำไมถึงเลือกแต่งเป็นตัวนี้คะ
ดูตั้งแต่เด็กก็แบบมันสนุก
อ๋อ
มันตลกดี
มีความรู้สึกยังไงบ้างกับงานวันนี้
ก็สนุกดีครับ
มีคนน่ารักน่ารักเยอะไหม
เยอะเลยครับ
อ่ะงั้นเดี๋ยววันนี้ขอบคุณทั้งสองคนมากนะคะ เดี๋ยวขออนุญาต
ครับ
ขอโทษนะคะ ขอสัมภาษณ์ได้ไหมคะ โอ้คนนี้น่ารักที่สุดเลย
ยังเดินไม่ถึง59ได้อีกคนแล้ววันนี้เราคอสเป็นอะไรครับ
โฮตารุคุเซะค่ะ จากเกมองเมียวจิอารีนาค่ะ
โอ้เสียงน่ารักมาก ความรู้สึกที่ได้มางานวันนี้เนี่ยรู้สึกไงบ้างคะ
คนเยอะมากเลยค่ะ
เพราะว่าพี่เม้งไม่
ใช้เวลาแต่งนานหรือเปล่าครับ
นานค่ะ เพราะว่าชุดเขาแบบมันกุ้งกิ้งแล้วก็แบบ
นานใช่ไหม
กรุงกิง
รบกวนชาวบ้านมากเลย
อ๋อดูจากท่าทางน่าจะตื่นตี 2นะ
ได้ไปดู
<laughs> สอง
แต่งหน้าแต่งตัวตั้งแต่กี่โมงคะ
เพราะแต่งตั้งแต่ตอนประมาณ9 โมงอะค่ะ แต่งหน้าแล้วกว่าจะออกมาแล้วก็แต่งตัวอีกแบบอยู่ในห้องน้ำนานมากเลยค่ะ
เอ๊ะทำไมแต่งพร้อมน้องเต็นท์แล้ว <laughs> ทำไมได้ไม่เท่ากันนะ
กลับบ้านแล้วนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ
เอาคุณบูลลี่พิธีกรเราได้ไง
ทำไมถึงเลือกแต่งเป็นตัวนี้ครับ
ชอบเล่นเกมนี้ค่ะ แล้วก็เป็นคนที่ชอบเล่นพวกตัว
อ๋อ
mage กับ support ค่ะ ก็เลยเลือกตัวน้องมาที่เป็นตัว support ค่ะ
แต่น่ารักมากเลยเหมาะกับเขามากเลย
ช่องทางการติดต่อแบบเผื่อมีคนเข้ามา follow ตามใน IG ใน
ได้ค่ะ
อะไรก็ได้
A ค่ะ แล้วก็จุดแล้วก็ VAARE ค่ะ cosplay ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวนี้ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณมากๆเลยครับ
น่ารักมากเลยขอบคุณค่ะ มาจากรายการ Hobby Gang นะคะ
วันนี้ก็แต่งเป็นทอโอดินสันนะครับผม
แล้วประทับใจยังไงบ้างคะกับการที่เวลาตัวเองแต่งตัวเป็นทอ
ทอเนี่ยเป็นคนที่แบบสูญเสียเยอะมาก แต่ว่ามีกำลังใจฮึดสู้ตลอดเวลาครับผม
ความรู้สึกที่มางานวันนี้เนี่ยรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็สนุกครับ
อันนี้ชุดทำเองเลยป่ะครับ
อ๋อชุดนี้เป็นเพื่อนทำให้ครับ เป็นร้านของเซเลอร์มูนครับผม
เราบอกเป็นชุดที่มีราศีที่สุดในงานตั้งแต่เดินมาเลย
เห็นสาวๆแต่งตัวมีสักคนไหมที่แต่งเป็นอะไรแล้วโดนใจเรามากที่สุด
ก็มีครับมี ไม่รู้ชื่อตัวละครเหมือนกันครับ แต่ชุดเขาเด่นมาก
ตอนนี้มา
ชอบคนนี้ไหมเผื่อจะชอบคนนี้นางเงือกแล้ว
ชอบ
<laughs> ตอนนี้มานี่เรามาเราไม่ได้นัดใครมาเลยใช่ไหมครับมาคนเดียว
ก็นัดครับแต่เทกันหมดเลยครับผม
จริงเหรอแก๊งอเวนเจอร์ไม่มาทำงานสักคนเลย
ครับ
เห็นอยู่แต่ว่าคนละค่ายกันเป็นแบทแมน
เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นอควาแมนให้ก็ได้
<laughs> ได้อยู่ถอดเสื้อแล้วไปเอาเข้าแมนเลย <laughs> โอเคขอบคุณมากค่ะขอบคุณ
ครับผม
ขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม
เป็นงานแรกจริงๆในชีวิตนะที่เข้ามาแล้วแบบ
รู้สึกว่ามาแล้วรู้สึกว่าตัวเองแก่
มีตัวการ์ตูนเยอะขนาดนี้
อย่างหนูเนี่ยเป็นเด็กรุ่นใหม่ก็จริงแต่ว่ายอมรับตรงๆเลยว่าไม่ค่อยดูอนิเมะไม่ค่อยแบบรู้จักอะไรพวกนี้เลยก็เลยแบบพอพี่เมงชวนก็เลยแบบเอ้ยเราอยากจะมาศึกษาจะมาคุกคีแบบเปิดโลกใหม่ว่าแบบมันเป็นยังไงเดี๋ยวกลับบ้านไปต้องเริ่มดูอนิเมะบ้างแล้วอะไร
แต่ถ้าที่เห็นนี่คือแบบพลังของวัยรุ่นอ่ะเขารวมตัวกันอ่ะทำ community ด้วยกันนะแบบ
ใช่
แบบ activity ร่วมกัน
สร้างสรรค์มาก
สร้างสรรค์ดูกันต่อไปดีกว่า
อ่า
สวัสดีค่ะ
ครับ
ไม่ทราบว่าวันนี้แต่งเป็นอะไรคะ
มินามิโฮโตริจาก Love Live ค่ะ
ทำไมถึงเลือกแต่งเป็นมินามิ
อ๋อ ชุดมันโดนอยู่
ชุด
คอก่อนพัง
โอ้เหตุผล create ที่สุด
ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าไม่มีชุดนี้คิดว่าจะแต่งเป็นตัวอะไร
จะแต่งเป็นด้อมโฮโลไลฟ์ค่ะด้อม VTuber
เดี๋ยวค่อยเอาภาพขึ้นนะคะแปะ แล้วมีความรู้สึกประทับใจไงคะที่ตัวเองแต่งแบบนี้
เป็นตัวละครที่ชอบหมายถึงว่าเรื่องนี้มันนานมากแล้ว10 กว่าปีแล้วค่ะ
มาบ่อยไหมคะกับงานแบบนี้
มาค่อนข้างบ่อยค่ะช่องทางติดต่อ Facebook ค่ะบีมซามะค่ะ BEAMSAMA ค่ะ
บีมซามะ
ใช่ค่ะ
ท่านบีมนะโอ้โหท่านบีมท่านบีมนะโอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้แต่งเป็นตัวอะไรคะ
แต่งเป็นมาคิมะจากเชนโซแมนนะคะ
ทำไมถึงเลือกแต่งเป็นตัวนี้คะ
เพราะว่าชอบค่ะน้องเนี่ยแบบมีแววตาที่เหมาะกับเป็นเราอะค่ะ
แล้วเวลาแต่งตัวเป็นตัวนี้เนี่ยเรารู้สึกยังไงรู้สึกแบบ proud รู้สึกมั่นใจอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะรู้สึกมั่นใจมากเลยเพราะว่าปกติอะค่ะเราเป็นคนที่ตาดุอยู่แล้วก็เลยแบบว่าชอบในตัวละครที่แบบค่อนข้างที่จะดุเหมาะสมกับเป็นเราอะค่ะ
เป็นงานครั้งหน้าเนี่ยคิดว่าจะแต่งเป็นตัวอะไรมาคะ
เยอะมากเลยค่ะบอกไม่ถูกเลยแต่ว่าปกติส่วนใหญ่จะถ้าออกงานจะเป็นตาดุๆหน่อยค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้แต่งเป็นตัวอะไรคะ
แพรจากโฮโลไลฟ์ค่ะ
ทำไมถึงเลือกแต่งเป็นตัวนี้คะ
ชอบด้วยแหละชอบเราชอบ VTuber
มางานแบบนี้บ่อยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แสดงว่าแต่ละงานนี้น่าจะแต่งแบบแตกต่างกันออกไปเลยใช่ไหมอยากเห็นเลยอ่ะแล้วงานหน้าถ้ามีคิดว่าจะแต่งเป็นอะไรคะ
น่าจะโฮโลไลฟ์เหมือนกันนะคะเราชอบ VTuber
แล้วงานวันนี้เนี่ยรู้สึกยังไงบ้างคะประทับใจตรงไหน
เยอะมากเราชอบมันมีประกวดด้วยเนาะใช่ไหมหนุ่มๆเยอะ
เราได้ขึ้นไปประกวดกับเขาบ้างไหมคะโอ้ไม่ได้เสียดาย
ไม่มั่นใจตัวเอง
เพราะว่าถ้าขึ้นไปเนี่ยบอกเลยที่หนึ่งอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมนะคะ เดี๋ยวฝากช่องทางการติดตามนิดนึง
เรามีแค่ Facebook ชื่อจริงๆเลยชื่อจุธามาศพัทธิลิกานนท์นะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
อะไรของเบ้งเดี๋ยวแป๊บนึง
พี่เร็ว
ชอบมากสะดุดตาตั้งแต่เห็นครั้งแรกนะคะวันนี้แต่งเป็นอะไรคะ
วันนี้แต่งเป็นขงเบ้งหรือโคเมครับจากมาริปีโคเม
จะขอถ่ายให้ได้
ในร่างแบบขงเบ้งเต็มยศ
แล้วความรู้สึกในงานเนี่ยประทับใจตรงไหนบ้างคะ
มีความหลากหลายนะคะมีบูธเยอะแล้วก็มีเวทีอะไรอย่างงี้เนาะส่งแสงสีไฟเสียงอะไรก็โอเคนะคะ
ฝากช่องทางการติดตามไว้ได้ไหมคะ
ก็มี IG แล้วก็ Facebook นะคะ Play อาซงอี REIASOGI ไงฝากด้วยนะคะ
ขอบคุณมากค่ะได้สัมภาษณ์แล้วเย้ วันนี้แต่งเป็นตัวอะไรคะ
ก็ตัวละคร original ที่ผมคิดเองนะครับ
คิดขึ้นมาเองด้วยนะคะ
ใช้เวลาทำนานหรือเปล่าครับ
ก็ทำไปเรื่อยๆประมาณสักปีกว่าได้เพราะ
ปีกว่า
ทำงาน
อันนี้ที่ทำเองเลยทำเองเลย
ใช่ครับผม
ตัวละครตัวนี้ชื่อว่า
กันไทเกอร์นะครับ
อ่า
ครับพี่ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
วันนี้แต่งเป็นอะไรคะ
ครับ
เป็นลิก้าค่ะจาก ผนึกมารค่ะ
ตัวเล็กมากเลยขนาดหนูคิดว่าหนูเป็นคนตัวเล็กแล้วนะน่ารักอ่ะวันนี้รู้สึกไงบ้างคะที่มางานวันนี้
รู้สึกสนุกค่ะเพราะมาเจอกับน้องๆด้วยแล้วก็พาชาวต่างชาติที่เป็นนัก layer คอสเพลย์มาเที่ยวงานไทย
มีชาวต่างชาติด้วย
มีค่ะ
แล้วทำไมถึงเลือกเป็นตัวละครตัวนี้ครับ
พอดีว่าชอบในความแบบว่าความรักของทั้งสองคนนะคะมันรู้สึกโรแมนติกดีชอบมาก
ปกติมาแบบงานคอสเพลย์แบบนี้บ่อยไหมครับ
จะเน้นสายว่าถ่ายผลงานส่งลูกค้าด้วยแล้วก็เอาลงตามโซเชียลด้วยอะค่ะ
แสดงว่านี่เราสัมภาษณ์เซเลบของวงการ
ครับ
ให้น้องฝ
เลยเนี่ย
ไม่ขนาดนั้นนะไม่ได้ Facebook นะคะชื่อไอมิเนโกะค่ะส่วนทาง
ากช่องทาง
IG จะเป็นเหมียวกาลินนะคะหรือว่าพี่เป็นไอมิก็เจอค่ะส่วนทวิตเตอร์จะเป็นไอมิค่ะเป็นภาษาญี่ปุ่นค้นหาก็จะเป็น MEAWGRIN
ถูกใจหนุ่มๆแน่นอนนะคะตัวเล็กๆแบบนี้ยังไงฝากติดตาม
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับโอ้
อ๋ออย่าเพิ่งยิงหนูนะคะ
ตอนนี้จักรวรรดิเป็นไงบ้างครับผม
จักรวรรดิตอนนี้ต้องการเงินบริจาคในการสร้างเดสตาร์ใหม่ครับผม
อ๋อต้องการกันเลย
เจคุณเจมส์บริจาคเลย
เออ บอกว่าผมไม่มีซับนะ
วันนี้รู้สึกยังไงที่มางานนี้คะ
ร้อนครับอึดอัดครับ
ร้อนครับขอบคุณมากนะคะวันนี้โอ้โหเท่มากเลยขอโทษนะคะขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะอยากรู้ว่าปืนเนี่ยใช้งานได้นานขนาดไหนคะ
มันจะออกมาเป็นคำพูดที่อาจจะให้เจ็บใจ
อ๋อ
อ๋อคนนี้เขามีความหมาย
ในเมื่ออาวุธอ่ะมันทำให้คนเจ็บแต่เราไม่อยากทำร้ายใครให้ร่างกายเจ็บงั้นเราก็ทำให้เขาเจ็บด้วยจิตใจ
นอกจากปืนแล้วผมชอบกระเป๋าสะพายข้างหลังมากเลยนะครับผม
อ๋ออุมารุจังอ่ะ
<laughs>
หายไปกับวงการนี้5 ปีแล้วกลับมารู้สึกสนุกเหมือนเดิมแล้วตอนนี้ก็รู้สึกว่าต้องการชานมไข่มุกมากร้อน
โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะสุดปังมากค่ะคุณแม่วันนี้แต่งเป็นอะไรคะ
นะครับ
ชิราโฮชิจากวันพีซค่ะ
ทำไมถึงเลือกแต่งเป็นตัวนี้คะ
จากที่ดูมามันไม่ค่อยมีคนคอตัวละครนางเงือกเพราะว่าหนึ่งมันยากแล้วมันเดินลำบากและอันนี้คือ
กำลังจะถามแล้วทำไมไม่เดินไปรอบๆงาน
เดินได้นะคะนี่แอบแหวกขา ได้ดูโชว์บนเวทีไหมคะก็คือประกวดวันนี้มาประกวดค่ะ
อ๋อ ครับ
อ๋อมาประกวดเลยคาดหวังว่าจะได้ชนะไหมครับ
มาประกวด
ก็ถ้ากรรมการมีความคะแนนความสงสารในการลำบากเอาห่างขึ้นเวทีก็ให้หนูมง
น่ารักมากนะขอให้ได้รางวัลปังๆไปเลยนะขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเราไปคอสเพลย์ญี่ปุ่นมาเรามาร้องเพลงอินเดีย
ให้ ใคร
ญี่ปุ่นเขาเต้นไงอ่ะ
น่ารักน่ารัก
อ่
อ๋อเหรอ
น่ารัก
าไหน
ไม่ได้
เป็นไงบ้างครับไปเดินในงานมา
โอ้
โอ้เปิดโลกเปิดหูเปิดตานะ
เปิดโลก
คุณติดใจนามิผมเห็นแล้วคุณเนี่ยชอบนามิ
อ่า จริงๆอะผมชอบตัวละครนามิอยู่แล้วเออ
อ๋อ มาจากเรื่องอะไร
ทูพี
ดูพี่ ว่ายน้ำเหรอ
วันพีซ
อ๋อเหรอ
อยากว่ายน้ำเหรอแล้วพี่เมงชอบตัวไหนบ้างที่ไปเห็นมา
ชอบทอ
อ๋อท
ผมชอบทอว่าชุดมันสวยจริง
อ เสียเสียเสีย
จริงๆอะอยากจะชมคนอื่นแหละแต่ว่าได้ทอเพราะว่าเดี๋ยวโดนที่บ้านด่า <laughs> เอาทอไว้ก่อน
ไม่เพราะมันเหมือนในหนังมากเลย
ผมชอบขงเบ้งมากเลยครับผมรู้สึกว่ามันเข้ากับพี่เม้งแล้วก็เดี๋ยวรอบหน้าผมได้พี่เม้งแต่งแบบนี้ด้วยครับ
จัดไปเลย
นะ ห้ามตัดฉากนี้ออกนะ
แล้วพี่แจมอ่ะพี่แจมแต่งเป็นอะไร
เดี๋ยวผมถือกล้องให้ก็ได้
ชุดวันเกิดพอ
เกิด
วันเกิดถ้ากูออกบ้านนะกูก็แต่ง
รู้สึกว่าไอ้น้องๆแบบ community แบบเกี่ยวกับของวัยรุ่นนี่คือแบบเขาปองดองกันอ่ะเขามีมาเป็นกลุ่มเป็นแก๊งเป็นอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆอะพ็อปก็ไม่ได้แบบว่าไม่ได้เป็นเหมือนในการ์ตูน 100% หรอกแต่ว่าเขาสามารถดีไซน์กับของที่เรียกว่าบางอย่างเรียกว่ารีไซเคิลมาทำเลยก็ยังได้เลยอ่ะ
บางทีหนูแอบเห็นเอาของมารีไซเคิลทำชุดเลยอ่ะโอ้ถือว่าดีมากนี่คือแบบทั้ง
ว่าดีมากเลย
create ทั้งสร้างสรรค์แล้วก็แบบเขาดูเป็นตัวของตัวเองเวลาแบบได้ทำอะไรอย่างงี้
แล้วไม่คิดว่าคนจะเยอะขนาดนี้เนาะ
ใช่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องดีๆของเยาวชนไทยวัยรุ่นไทยนะ
โอเคก็สำหรับวันนี้นะฮะสนุกสนานกันนะสำหรับงานคอสเพลย์นะฮะแล้วก็เดี๋ยวเร็วนี้เดี๋ยวจะมีงานคอสเพลย์อีกงานหนึ่งนะเดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นยังไงก็ฝากติดตาม Hobby Gang ด้วยนะฮะฝาก Subscribe กดกระดิ่งกดทุกสิ่งทุกอย่างไว้กดไลค์ยกเว้น dislike ห้ามกดนะครับผมแล้วก็ฝากคอมเมนต์พูดคุยกันได้กับพวกเรา Hobby Gang นะครับผม
อยากจะให้น้องเต็งเข้ามาตอบด้วยไม่ว่าคุณจะเป็นใคร
ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนคุณคือแก๊งเดียวกับเราเพราะเราคือ
Hobby Gang เจอกันครับสวัสดีครับผม